อ่า This is mayonnaise. เอาพี่เจี๊ยบไปขายนู่นเหรอไปค้างมาแทนเหรอ
อืม
เดี๋ยวแม่
อืม
เอาพี่เจี๊ยบไปขายนู่น
เปล่าเปล่าเดี๋ยวมาไปห้องน้ำหมึกไข่จุกๆค่ะ ต่อด้วยกุ้งสุกเอ้ยกุ้งสดแหมจะให้กุ้งสุกอีกแล้ว กุ้งสดแล้วก็หอยแครง นี่ ฉ่ำๆเลย ฉ่ำๆจุกๆห้าร้อยบาทถ้วนค่ะ นี่ ฉ่ำๆเลยค่ะหมึกไข่แน่นๆ
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ เขียนเบอร์โทรไว้ก่อนได้เลยนะจ๊ะ
มาต่อด้วยหอยแครง
หรือช่วงปิดเทอมก็อาจจะรอนานนิดนึงนะเจ๊หนึ่งนะ
ได้ค่ะเพราะว่า
ให้เขียนเบอร์โทรไว้ก่อนได้เลยนะ
ได้ค่ะ ต่อด้วยหมึกไข่ นี่ หมึกไข่ร้อยห้าสิบ
เขานั่งรออยู่ฝั่งนู้น
คุณนุ่นใช่ไหม โทรแล้วอ่ะ
ใช่ อ๋ออีกอีกบีหนึ่งของเขา พี่คนเมื่อกี้ให้มานะให้บอกให้ไปรอฝั่งนู้นนะ
ใช่ คนละเจ้า ต่อด้วยไข่แมงดาไข่ปลา ไข่ปลา ไข่แมงดา เพิ่มด้วยแซลมอนค่ะ เออ พอคิวเขายาวฝ่ามันจะเสร็จเนาะยิ่งกว่ายำอีกนะ นี่กับเมนูปูม้าสดนะคะกุ้งสุกนะคะไข่ปลาไข่แมงดาแซลมอนหมึกไข่หอยแครงค่ะ เรียบร้อยจ้า